สวัสดีครับสแลนฟิชชิ่งฮะวันนี้ ไม่ได้ออกหมายครับนานเลยช่วงนี้ก็ฝนตกนะครับ อากาศฝนตกพอดีวันนี้ก็จะมาหมักเหยื่อนะเป็นสูตรพิเศษเลย พิเศษยังไงครับนี่ฮะ ชะนีครับบอกเลยว่ากลิ่นนี่สุดยอดฮะ กลิ่นสุดยอดไม่เหมือนใครเลยจริงๆฟุ้งนะครับฟุ้งทั้งบ่อฮะแม้กระทั่งคนยังหนีครับ ก็เป็นทุเรียนชะนีนะฮะที่ซื้อมาทานแต่ว่ามัน กินไม่ได้ครับมันงอมเกินไปนะฮะจนมันเละจนกลิ่นมันฉุนมากเลยวันนี้เราก็เลยจะลองเอามาหมักเหยื่อดูครับว่า ไปตกปลาเนี่ยเหยื่อตัวเนี้ยปลามันจะเข้าหรือเปล่าเดี๋ยวมาลองดูกันครับ มาดูส่วนผสมกันดีกว่าครับมีอะไรบ้างนะฮะผสมครับ ขนมปังปั่นนะฮะ หัวเชื้อกลิ่นฟรุตตี้ครับ และนี่ครับขาดไม่ได้เลย ผงชูรสฮะ สูตรไหนก็ไม่รู้นะครับ เริ่มเลยครับไม่มีอะไรมากนะฮะง่ายๆครับนี่ฮะทุเรียนฮะ บอกเลยว่ามันสุกงอมจน กลิ่นรุนแรงนะครับ ขั้นแรกเอาเม็ดออกก่อนนะครับ เม็ดออก เอาเม็ดออกเรียบร้อยนะครับเนื้อล้วนๆเลย อ๋อยังมีเหลืออยู่อีกหนึ่งอัน โอเค เรียบร้อยฮะเนื้อล้วนๆครับ ต่อไปนะฮะ ต่อไปครับ ขนมปังปั่นฮะลงไปเลยครับ นี่ โอ้โหบอกเลยว่า กลิ่นนะฮะฟุ้งทั้งบ่อครับ ขนาดคนยังอดใจไม่ไหวฮะต้องหนีครับ หยำๆเลยนะครับหยำไปเลยครับ นี่ขยำจนได้ที่นะฮะ บอกเลยว่ากลิ่นสุดยอด ต่อไปครับ หัวเชื้อฟรุตตี้นะฮะฟรุตตี้กลิ่นจะคล้ายๆเครื่องดื่มชูกำลังนะครับเป็นออกเปรี้ยวๆหอมๆหวานๆนะ ใส่ไปเลยครับ ขออนุญาตใส่ถุงมือหน่อยนะไม่ไหวแล้ว ใส่ลงไปแล้วขยำเลยครับทีนี้ ตัวนี้นะครับฟรุตตี้ที่เราใส่มันจะให้กลิ่น ของทุเรียนนะครับซึ่งจะหอมกลิ่นทุเรียนด้วยแล้วก็จะมีกลิ่นฟรุตตี้ เปรี้ยวอมหวานนะครับฟุ้งออกมาหน่อย นี่ครับ ตอนไปตกนะฮะแล้วก็ผสมใส่ขนมปังหรือใส่รำอีกสักหน่อยนึงนะ ให้มันไม่เละนะฮะ ต่อไปครับ นี่ฮะ สุดท้ายท้ายสุดนะครับจัดไปเลยครับเพื่อความนัวนะ คนกินก็นัวนะครับ ปลากินก็นัวนะ จัดไปครับ นี่ฮะทุเรียน เรียบร้อยครับ เชื้อสูตรทุเรียนนะ ดูเนื้อครับ เนียนละเอียด หลังจากเสร็จแล้วนะฮะเราก็ ตักใส่อ่างทำการแช่เย็นไว้นะ เนียนละเอียดครับยิบ จัดไปครับ ครับวันนี้ จบเพียงเท่านี้นะ หมักสไลด์แสลกฟิชชิ่ง ไม่รู้ว่าปลาจะเข้าหรือเปล่าทุกวันนี้นะเนี่ย เจาะดูแต่บอกเลยว่ากลิ่นเอาเรื่องนะกลิ่นฟุ้งบ่อนี้เดี๋ยวคลิปหน้านะเราจะเอาเหยื่ออะไรมาทำมาหมักมาแป้ง รอดูกัน ต่อไป วันนี้สไลด์บอร์ดฟิชชิ่งก็จบแค่นี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับผม